เราจะมาฟังว่าฉีกอย่างไรนะคะ เนี่ยออกมาเป็นสองเล่มนี้ก่อนนะคะ ซึ่ง ถ้าของพัฒนาการสมวัยนะคะในระดับปฐมวัยเนี่ยเดี๋ยวสนอาร์ตเนี่ยจะมาเล่าให้ท่านฟังว่าสี่พัฒนาการเนี่ยนะคะที่เขาต้องการมุ่งเน้นจะพัฒนาผู้เรียนเนี่ยมันจะพัฒนาไปในทิศทางไหนอย่างไรเป็นภาพรวมคร่าวๆ
นะครับว่า มีอะไรที่เป็นจุดเด่นที่เรานำเข้ามาสู่หลักสูตรใหม่ได้ อะไรที่มันล้าหลังหรือเราทำมาแล้วภายในระยะเวลา สาม ปีย้อนหลัง เราไม่ได้ทำเลยหรือไม่ได้ประสิทธิภาพ เราก็สามารถเอาออกได้นะครับ
โรงเรียนวัดราชศรัทธานะคะ มุ่งเน้นให้เด็กทุกคนมีพัฒนาการและมีความสามารถในสุขภาวะทางกาย
ให้มีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ประยุกต์ใช้ความรู้พื้นฐาน ภูมิปัญญา และวัฒนและวัฒนธรรมในชีวิตประจำวันอย่างสร้างสรรค์
คมเป็นองค์กรในการเรียนรู้ สร้างนักเรียนคุณภาพ มุ่งเน้นการอ่านคิดเขียนประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน สู่วิถีซอฟต์พาวเวอร์ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ
มุ่งพัฒนาเด็กปฐมวัยอายุ สามถึงหก ปีทุกคนให้มีพัฒนาการ และความสามารถด้านสุขภาวะทางกาย ด้านอารมณ์จิตใจสังคม
มีความสามารถพื้นฐานด้านการอ่าน การเขียน และการคิดคำนวณ ความสามารถด้านการประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน
มีจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ เรียนรู้อย่างมีความสุข เติบโตเป็นพลเมืองดีที่มีคุณภาพตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์
สร้างสรรค์เป็นพลเมืองดีที่มีคุณภาพ มีความภาคภูมิใจในความเป็นไทย น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
บนพื้นฐานวัฒนธรรมของชุมชนท้องถิ่น และดำเนินชีวิตตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้สามารถดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข แล้วก็เติบโตเป็นพลเมืองที่ดี
มีจินตนาการที่สร้างสรรค์และมีความสุขในการเรียนรู้ที่มีคุณธรรมน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
วิสัยทัศน์เราได้แล้วแหละนะคะ เรามาดูต่อกันว่า